สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับผมนะครับหมี รังสรรค์ วันนี้เหมาะเจาะมากครับผมได้เหรียญ เสมาหน้าหนุ่ม แต่คนละปีนะครับพี่ๆคนละปี พี่ๆสังเกตไหมครับคนละบล็อกนะครับ เขาเรียกว่าบล็อก22อันนี้บล็อกหน้าหนุ่ม22อันนี้บล็อกหน้าหนุ่มปี46ผมเพิ่งได้มาเดี๋ยวผมจะ บอกวิธีสังเกตนะครับตามที่ผมศึกษามา พี่ๆสังเกตดูเนี่ยนะอันนี้ปี22อันนี้ปี46หน้าหนุ่มเหมือนกันนะครับ แต่หน้าหนุ่มจะดูแปลกไปกว่า ปี22จะดูแปลกไปกว่า46นะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมจะพลิกด้านหลังให้ดูนะครับคือดูจุดง่ายๆเลย คือด้านหลัง คือเม็ดไข่ปลาจะเต็มนะครับปี22เม็ดไข่ปลาจะเต็ม เนี่ยเม็ดไข่ปลาวนรอบเนี่ย ปี46จะหายเนี่ยเม็ดไข่ปลาตรงนี้นี่จุดตรงนี้ นี่ผมชี้ให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ เนี่ยดูตรงนี้นี่ปี46ปี46จุดไข่ปลาตรงนี้จะหายแต่ปี22จุดไข่ปลาตรงนี้จะเต็มเห็นไหมครับพี่ๆเนี่ยไข่ปลาจะเต็มนะครับ เนี่ยดูใกล้ๆเลยครับเห็นไหม เห็นไหมครับพี่ๆจุดไข่ปลาจะเว้นวรรคอยู่ถ้าปี46จะเว้นวรรค เนี่ยสังเกตดูง่ายๆนะครับเว้นวรรคเนี่ยปี46จะเว้นวรรคแต่ปี22จะไข่ปลาเต็มนะครับพี่ๆไข่ปลาจะเต็มเลย สังเกตแค่นั้นนะครับพี่ๆ ตอนแรกผมก็ ยังดูไม่เป็นหรอกครับแต่พี่ๆเขาทำสัญลักษณ์ไว้ให้เราดู ข้างหน้าเขาบอกว่านิ้วมือหลวงปู่ ถ้าเป็นปี22นิ้วมือหลวงปู่จะใหญ่กว่า ปี46นะครับ เนี่ยนิ้วมือตรงนี้ครับนิ้วมือ ปี46จะเรียว ปี22จะดูนิ้วโป้จะใหญ่ครับดูนิ้วโป้หลวงปู่นะครับ แล้วหน้าก็จะไม่เหมือนกันนะครับ22นี่จะเรียวกว่า46นี่จะอวบ เป็น เหรียญที่บางคนก็ไม่รู้นะครับ คิดว่าเป็นปี46นี้ผมมาลงให้ชมนะครับ ราคายังไม่แพงนะครับพี่ๆ46ก็หลักร้อยอยู่22หน้าหนุ่มก็หลักร้อยนะครับ22หน้าแก่ก็หลักร้อยครับถ้าสภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ถ้าจมูกสวยๆผิวสวยๆก็พันขึ้นครับ ปี22หน้าแก่นะครับ อันนี้เป็นปี22หน้าหนุ่มยังหลักร้อยอยู่นะครับปี46ก็ยังหลักร้อย แท้ทันหลวงปู่ทั้งสองเหรียญนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจสอบถามได้ครับ ID ไลน์ผม 0843243368 หรือ MWE141991 นะครับ ขอบคุณพี่ๆที่กดติดตามนะครับ ใครสนใจก็ทักไปได้ ผมจะพยายามลงเหรียญหลวงปู่ไปเรื่อยๆนะครับผมได้มาใหม่ๆผมก็จะมาลงให้พี่ๆได้ชมกัน ก็โอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ